สวัสดีครับ ร้าน BR SKIRT นะครับ วันนี้พามาชม Fortuner Legender นะครับผมคันนี้มาใส่สเกิร์ตรอบคันนะครับผมหน้าหลังบวกบันได นะครับ ทรง Pacer นะครับผม นะตัวงานนะครับทำสีขาวมุกตามรถนะครับ ตัดดำเงาคาดแดงนะครับ เพิ่มอักษรฝากระโปรง Legender นะครับผม แข็งแกร่งนะครับบึกบึนเลยหน้าดุเลยแต่งขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ต่อมาเรามาไล่ดูนะครับครอบบันไดนะครับผม ตัวนี้ใช้กาวอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องเจาะยึดตัวรถเลยนะครับ นี่ครับครอบบันไดสีขาวมุกนะครับผม มีประดับโครเมียมเข้ามานะครับ ดูสวยเต็มขึ้นเยอะเลยนะครับ ด้านหลังนะครับต่อไป สเกิร์ตหลังตัวนี้เป็นแบบว่าไม่มีท่อคู่นะครับ ก็สีขาวมุกตามรถนะครับ ตัดดำเงาคาดบอลเงินนะครับหล่อๆแบบนี้นะครับผม ลูกค้ามีเพิ่มตัวนี้นะครับ เป็นคิ้วฝาท้ายนะครับ Legender นะครับดำตัดแดง พร้อมอักษร Legender สีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วมีอีกชิ้นหนึ่งเพิ่มเป็นคาดเอว นะครับสปอยเลอร์กลางนะครับ หรือคาดเอว สีดำนะครับผมใส่แล้ว ดูโด่งๆคมๆขึ้นมาเลยนะครับ ด้านท้าย ประมาณนี้นะครับ Legender รอบคันนะครับ วันนี้เราก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากติดตามร้าน BR SKIRT ด้วยนะครับผมสนใจแต่งแบบนี้ทักมาได้เลย วันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ